สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Drama Mentor ดูหนังดูละครย้อนดูคนพอดแคสต์ที่คนคุยสบายหัว และคนฟังสบายใจ วันนี้ยังคงอยู่กับ
ฝนอาทรีวณิชตระกูลค่ะ
และตูมตามณัฐกรถาวรชาติค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอสวัสดีปีใหม่คุณครูด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะตาม
เป็นสวัสดีปีใหม่ไทยที่ต้องบอกว่าร้อนระอุกันไปทั่วแน่ๆ
ใช่
แต่ว่าอยากให้ทุกคนใจเย็นๆกัน เพราะว่าเป็นวันที่หลายที่ก็น่าจะมีปาร์ตี้เล่นนงเล่นน้ำกันก็ขอให้ อยู่บนความมีสติแล้วก็ปลอดภัยทั้งทุกคนเลย
ค่ะ
และหนังที่เราจะว่ากันในวันนี้
เข้ากับเทศกาลมากเลยนะ
จริง เพราะหนังเป็นเรื่องของการเดินทางด้วย
ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องการใช้เวลาวันหยุดของครอบครัวค่ะ ชื่อเรื่องก็ใช่ใช่อ่ะ
ใช่ นั่นก็คือเรื่อง
Vacation ค่ะ
<laughs> ขออีกที
Vacation ค่ะ
เมื่อคืนต้องมีคนได้เดินทางอ่ะ บางคนต้องถึงบ้านเมื่อเช้านี้ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะทุกท่าน
ค่ะ อ่า
อ่ะ เป็นยังไงบ้าง
จริงๆเรื่องเนี้ยนะ ดูแบบ ไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ สารภาพดูเพราะว่าเห็นว่า Netflix กำลังจะถอด
อ๋อ
ก็เลยดูละกัน คือปกติอะก็จะเลือกดูหนังที่ชอบแหละ แต่บางทีก็จะดูหนังที่มันแนะนำว่าเออจะอยู่ถึงวันนั้นวันนี้ก็อ่ะดูสักหน่อย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยไหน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 เสียตังค์รายเดือนแล้วก็ดูสักหน่อยละกัน ก็ดูค่ะ
<laughs>
โดยที่จริงๆแล้วไม่ได้สนใจ
อ๋อ
ดาราก็ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้น
แต
จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใครเล่น
่
แล้วก็ดูไปก็ไม่ผิดหวังค่ะว่าก็ไม่เห็นสนุกเลย
หวังไว้อย่างนั้นว่าไม่สนุกแน่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าไม่หวังว่าจะสนุกไงหวังว่าจะเออไม่ใช่เอาใหม่ หวังว่าคงไม่สนุกใช่อย่างที่ตามพูดนี่พูดเองงงเองหมายถึงว่าไม่ได้ตั้งความหวังอะไรเพราะไม่รู้จักแล้วก็เห็นหนังก็สั้นดีประมาณชั่วโมงกว่าเองก็ดูค่าเวลาละกันก่อนนอนอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนอนแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็ดูค่ะปรากฏว่าเอาก็เป็นดังหวังค่ะก็คือก็ไม่ได้สนุกอ่ะมันอยู่ในหมวดหนังตลกด้วยนะไปเปิดดูแล้วก็
แล้วเอามาเล่าทำไมอะวันเนี้ย
เห็นว่ามีประเด็นที่เกี่ยวกับสงกรานต์ของเราไงเกี่ยวกับครอบครัวเงี้ยแต่ว่าตอนดูอะไม่บันเทิงอ่ะ
อ๋อ มันเป็นยังไงคะเรื่องราวของ
คือก็ดูไปได้เรื่อยๆนะแต่ว่าไม่หัวเราะสักแอ๊กนึงอ่ะ
สเลยเหรอคะ
<laughs> ไม่ขำเลยค่ะแล้วนี่นี่นี่
<laughs> ใจร้ายมาก
นี่แล้วก็แบบเอ๊ะหรือว่าเราไม่เข้าใจมุกฝรั่งหรือเปล่าหรือว่าเรามีอารมณ์ขันคนละแบบอะไรเงี้ยพอดูจบก็รีบไปดูรีวิวว่าฝรั่งเขาว่ายังไงปรากฏว่าเอาเขาก็คิดเหมือนเรานี่
ค่ะ อ๋อเราปกติ
ใช่รีวิวมันออกมาในเชิงลบอะค่ะหมายถึงคนก็เห็นว่าไม่เห็นตลกเลย
แต่หนังเป็นหนังไม่ปกติเลยนั้นน่ะ
เนี่ยอะไรเนี่ยเสียของเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องเนี้ยเออไปหาเจอว่าเป็น เป็นมันเป็นซีรีส์อะค่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าเขาทำเป็นชุดๆอะออกมาก่อนหน้านี้ชุด
อือหือ
Vacation เนี่ยค่ะตั้งแต่ตัวละครนำตัวเรื่องของเรื่องเนี้ยนะคะตัวละครนะคะไม่ใช่นักแสดงนะยังเป็นเด็กอะอยู่กับพ่อแม่อย่างเงี้ยมันก็แบบ
อื ม
ไป Vacation กันต่างๆนานาเนี่ยจนตอนเนี้ยตัวละครตัวเนี้ยโตแล้ว
อ๋อ
มีครอบครัวของตัวเองเรื่องที่ครูดูนะคะ Vacation อันเนี้ยก็เป็นว่าเขาเป็นนักบินสายการบิน
ค่ะ
low cost
อ่า
แห่งหนึ่ง ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในอาชีพเท่าไหร่ อืม
แต่ทว่า
อ่าแล้วก็มีลูกมีเมียแล้วมีลูกชายสองคนเออ
อืม
ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จอะ
ในชีวิตครอบครัว
ในชีวิตครอบครัวด้วยใช่ก็เมียก็อยากไปปารีสเป็นความฝันอย่างเงี้ยลูกก็ลูกชายก็ดู
อืม
อ่อนแอดูแบบ
อือหือ
โดนน้องบูลลี่อะน้องชายเป็นเด็กอะ
อุ้ย
แต่ว่าลูกชายคนโตอะคือเป็นวัยรุ่นแล้วไง
ค่ะ
แต่ว่าโดนน้องชายเด็กอะบูลลี่น้องชายต่อยตีแล้วก็เอาชนะพี่ชายได้ทุกครั้งน้องชายก็ล้อพี่ชายว่าเป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออคือเป็นครอบครัวอลเวงอะค่ะ
จริงๆดูเรื่องมันเหมือนจะสนุกแล้วนะจากตัวละครเนี่ย
ใช่แต่ว่ามันไม่รู้สิมันผูกเรื่องแล้วมันไม่ขำอะก็คืออ่ะ mission ของครอบครัวเนี้ยนะหวังว่าคงไม่มีใครไปดูนะเลยจะ
คือ
spoil เรื่องแล้วนะ
อ่าได้ได้นิดนึงเพราะว่าถึงวันนี้น่าจะอาจจะเอาออกไปแล้ว Netflix อาจจะเอาออกแล้ว
ออกไปแล้วค่ะเพราะว่าก็ที่ว่าไงว่าดูเพราะว่ามันจะออกก็เลยดูหรือเขาอาจจะอยากดูช่องทางอื่นเปล่า
อืม ใช่ อ่าไม่เป็นไรค่ะไปดูเถอะก็ไม่ขำแต่ก็ไปดูเป็นเพื่อนกันจะได้
หรืออาจจะมีคนขำก็มาบอกเราได้นะว่าขำจะตายพูดอะไรเนี่ย
เออก็ได้ไม่เป็นไร
เออก็ได้ไม่แต่จริงๆที่อยากจะสื่ออะคือเรื่องครอบครัวที่เรื่องนี้มันสะท้อนแหละแต่อยากจะเล่านิดนึงว่าตัวละครอะในเรื่องอะค่ะครอบครัวเนี้ยสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ยนะคะมันมี mission มีภารกิจค่ะว่าพ่อเนี่ยเห็นว่าครอบครัว ครอบครัวเราค่อนข้างห่างเหินกัน
ค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอกันอะไรไม่ค่อยรักกันก็เลยคิดว่าเออเราจะจัด road trip ขับรถเช่ารถไปเที่ยวอะค่ะ เออ
ดูสนุกออก
หรอ
ไม่หรอ
อะอะจริงๆจริงๆจริงๆการผูกเรื่องของเขาดูเหมือนจะสนุกไงแต่ว่าถึงได้บอกว่าเออแต่พอดำเนินเรื่องไปแล้วมันไม่ตลกอะก็คืออะตัวละครอะมีความคิดง่ายๆซึ่งดีนะว่าการที่เช่ารถขับอะ
จริง
เออสมาชิกหนีไปไหนไม่ได้เลยอะคือลูกลูกเมียก็อยากนั่งเครื่องบินไงเร็วดีอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวละครพ่อค่ะตัวนำก็บอกว่า
อ๋อ
เออเราเช่ารถขับไปละกัน จะได้ทุกคนจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
หนีไปไหนไม่ได้เงี้ยหรอ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่อยู่ในรถคันนั้นนะแล้วก็เขาเริ่มเดินทางจากชิคาโกนะแล้วก็ขับลงใต้เพราะว่ามีญาติอยู่เท็กซัส
อู้ อ๋อ
เออก็ผ่านมิสซูรีผ่านอาร์คันซออะไรไปเรื่อยอะแล้วก็ไปถึง เท็กซัสก็ไปค้างบ้านญาติใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
mission จริงๆอะจะไปเที่ยวสวนสนุกที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียค่ะอยู่ที่ซานตาโมนิกาอืม
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ไปเยี่ยมพ่อแม่ตัวเองด้วยซึ่งเป็นตัวละครที่ออกมาในซีรีส์ก่อนๆนะพ่อแม่ยังอยู่ที่แคลิฟอร์เนียก็คือขับรถอ้อมอะค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
ระหว่างทางก็ผจญภัยไปเรื่อยเจอนู่นเจอนี่เละเทะไปหมดเจ็บตัว เละเทะแต่ตัวละครก็ไม่ตายสักที <laughs> หมายถึงว่า
ตายไม่ได้เดี๋ยวเรื่องจบ
มันเจ็บตัวใหญ่นะเช่นรถคว่ำมั่งอะไรมั่งหรือแม้แต่แบบว่า มีทุเรศทุเรศหนึ่งอันคือมันจะไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนกลางทางเห็นป้ายแบบมีน้ำพุร้อนใช่ป่ะก็คิดว่าเออฉันไปเที่ยวน้ำพุร้อนละกันปรากฏว่าก็มีคนมาหลอกว่าเนี่ยทางลัดรถมันติดเนี่ยเอาไปทางลัดมันก็ไปแล้วมันก็ลงไปแช่กันสำเริงสำราญกันอยู่แล้วก็น้ำร้อนกำลังดีเลยอะไรเงี้ยเมียก็ควักขี้โคลน
ค่ะ
ใต้บ่อขึ้นมาแล้วก็เอามาประทินโฉมอะ
ถูตัวเข้าใจว่า
เอามาพอกตัวแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันดูดสารพิษอะไรเงี้ยทุกคนก็ทำตาม ปรากฏว่ามันไม่ได้ดูป้ายอีกด้านหนึ่งที่คนดูจะเห็นว่ามันเป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย
คุณพระ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นการผจญภัยที่เละเทะและเหม็นนะนึกออกไหม
มันก็รู้สึกดี
มันก็มารู้ทีหลังไงแล้วมันก็กึ๋ยอ่ะหรือไปพัก
อ๋อ
ที่โมเตลข้างทางเงี้ยค่ะอ่างน้ำที่มันคิดว่ามันจะไปพลอดรักกันน่ะอ่างน้ำในโมเตลอ่ะก็เหมือนมีคราบเลือดเหมือน
ค่ะ คุณพระ
มีฆาตกรรมก่อนหน้านี้แล้วก็พออ่ะผัวมันก็เดี๋ยวไปเปิด ตู้ลิ้นชักข้างล่างมาทำความสะอาดอ่างก่อนดีกว่าก็ คิดว่าหยิบสกอตไบรท์ขึ้นมาจริงๆแล้วมันเป็นกระจุกผมอะ
คุณพระ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องมันเละเทะไง นึกออกไหมมันเป็นตลกสกปรกอะสำหรับ
ตลกสยองไปหน่อย
เออสกปรกสกปรกแบบไม่นั่นแหละ
เขาไม่ใช่ตลกสกปรกขนาดนี้แล้ว
ใช่ก็เลยไม่ขำอะค่ะ แล้วก็
อ๋อ รีวิวก็เป็นเช่นนั้น
ใช่ก็ คนคือฝรั่งก็ไม่ได้เห็นว่ามันขำอะรู้สึกว่าอ๋อมีฝรั่งรีวิวว่า
อ๋อ
ใช้นักแสคือใช้นักแสดง ไม่คุ้มคือเขาก็ใช้นักแสดงดีนะคะแต่ว่าเอาเขามาเล่นแล้วใช้เขาไม่คุ้มค่าไม่ได้ดีคือหนังไม่ได้ดีอะอย่างนั้นเออไม่จำเป็นต้องเอานักแสดงแบบนี้มาเล่นก็ได้
ค่ะ อืม อืม อ่า
อย่างนั้น คราวนี้อะแต่ว่า ประเด็นเรื่องวันสงกรานต์มาเข้าเรื่องครอบครัวของเราหน่อยสิ่งหนึ่งที่เห็นนะคะเป็นยังไงตามว่าเป็นยังไงจากเท่าที่ฟังอะ
ใช่ จากเท่าที่ฟังคือในที่สุดแล้วว่ามันต้องยังไงก็ต้องร่วมหัวจมท้ายอ่ะ
ใช่ครอบครัวนะคะ
ใช
ต่อ่ให้เออเราจะ ไม่ค่อย
ลงรอย
ใช่หรือว่า
ไม่รักไม่ love ไม่ถูกใจ
เออขัดคอกันบ้างอะไรบ้างซึ่งก็คงขัดคอเยอะไม่ใช่บ้างเอาไหม
อย่างสม่ำเสมอ
ใช่เพราะว่าเราเอาบางทีเราเป็นครอบครัวเราไม่เกรงใจ
อ่ะใช่
ใช่ป่ะพูดจาทำร้ายน้ำใจกันหรือว่าเออไม่ระวังอะค่ะ
อืม
กระทบกระทั่งกันบ่อย อย่างเงี้ย ก็แต่ว่ามันก็ไปไหนไม่ได้นะ
อ่ะใช่ยิ่งในหนังดูสะท้อนให้เห็นว่าการเดินทางมันยังไปไม่ถึงจุดหมายทั้งหมดอ่ะ
ใช่
ทุกคนยังอยู่บนการเดินทางอยู่มันก็ยังหนีกันไปไม่ได้
ใช่ค่ะมันก็เป็นโรดทริปที่ตัวละครเผชิญความยากลำบากอะไรต่างๆนานา
ต้องทั้งช่วยเหลือช่วยใจนะ
ใช่ คือเผชิญอุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่าบ้าๆบอๆอะไรก็ไปเรื่อยอะแต่ว่า มันก็ไปจากกันไม่ได้อะก็ฟันฝ่ากันไปเละๆเทะๆตีกันไปตลอดทางเลยค่ะ
อืม
ทะเลาะกัน
แล้วท้ายที่สุดเป็นยังไงคะ
เขาก็ไปถึงค่ะไปถึงแต่ก็สะบักสะบอมอะ แล้วพอไปถึงแล้วก็มีอุปสรรคไปเรื่อยๆนั่นแหละอ่ะ ในแง่ของความเป็นหนังอะ
ค่ะ
หนังตลกอันเนี้ยค่ะมันก็สะท้อนให้เห็น ปรัชญาเบื้องหลังความตลกนะ comedy อะ
ยังไงคะ
อ่ะหนังตลกอะค่ะมันจะมีแง่คิดหลักที่เป็นหัวใจสำคัญว่ามันพูดถึงความบกพร่อง
อือหือ
ความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ใช่ไหมคะซึ่งอันนี้มันสะท้อนเห็นคนจริงๆว่าเราเป็นแบบนั้นเรามีความบกพร่องเราไม่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ ค่ะ อ่ะถูก
แต่สิ่งที่ละคร comedy สอนเราก็คือว่าต่อให้เรามีความบกพร่องไม่สมบูรณ์แบบอันเนี้ย เราก็จะต้อง มีความพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นสู้ต่อไปเราไม่ท้อถอยอะค่ะ
สู้ต่อไป อ่ะถูก
ไม่มีวันท้อถอยคือแม้ว่า อะไรอะ
วิธีที่เลือก
ศักยภาพของเราความคิดสติปัญญาอะไรก็ตามที่เป็นเครื่องมือที่จะให้เราต่อสู้อะมันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตามอะแต่เราห้ามถอดใจ
อ่าถูกต้อง
ยังไงก็ต้องสู้สุดใจนั่นแหละ
อ่า
อันเนี้ยเนี่ยนี่คือปรัชญาของละครตลกแล้วก็สะท้อนให้เห็นในเรื่องเนี้ยว่าตัวละครเละเทะมากเลยแต่ว่า เขาต้องไปให้ถึงอะ
ครูพูดคำว่าเละเทะมากกว่าห้าครั้งอ่ะ
<laughs> ก็มันเละจริงๆนี่ระหว่างพูดอยู่นี้ยังนึกถึงกลิ่นที่สะท้อนออกมาจากหนังลอยออกมาจากการดูหรือว่าความสกปรกอืม
หกแล้ว อืม
อ๋อแต่ว่าไปเขาก็ประสบความสำเร็จนะที่ทำให้เราเกิด
ไอเดียนี้ขึ้นมา
ได้กลิ่นนี้
อ่าใช่เซนส์ทำงานเลย
<laughs> เออใช่คราวนี้เออเราก็เห็นตัวละครนะคะไม่ยอมแพ้เลยนะอย่างเออตัวนำเรื่องพ่อค่ะ
ค่ะ
เขามีความฝันว่าเนี่ยจะไปพาครอบครัวไปสวนสนุกที่เขาเคยอยากไปตอนเด็กเนี่ย
อืม
ยังไงก็จะต้องไปให้ถึง
อ
เออื
ม
ลูกเมียก็ไม่ได้อยากไปหรอก ก็ตามใจก็ขึ้นรถกันไปแล้วตอนหลังก็เกือบจะแยกวงกันซะตั้งหลายหนแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เกือบจะคิดว่า บินกลับแล้วไม่เอาละ
อืม อืม
เออ
ก็ยังคงพามาถึง
แต่สุดท้ายก็ไปจนถึงอะ
แล้วถึงสวนสนุก
ถึง
ได้เล่น
ได้เล่น
ปลอดภัยดี
ปลอดภัยดีค่ะอ๋อสวนสนุกนี่เขาเอามาจากสวนสนุกจริงด้วยนะ
โอ้
มันชื่อ Six Flags Magic Mountain
เป็นยังไงคะ
มันเป็นสวนสนุกที่ดังมากค่ะ ในยุคนั้นนะแล้วมันเป็นสวนสนุกแรกๆเลยมั้งที่มีรถไฟเหาะตีลังกา360องศา
อืม คุณพระ
ถามว่าครูเคยเล่นไหมก่อน
เคยไหมคะ
หน้าอย่างนี้จะกล้าเหรอคะ
แล้วตัวละครเป็นไงบ้างคะรอดปลอดภัยจากสวนสนุก
<laughs> แค่ แค่ รอดปลอดภัยไม่เดี๋ยวพูดถึงตัวเองนิดนึงว่า หน้าอย่างเงี้ยไม่มีวันกล้าเล่นหรอกค่ะเออแต่ว่าเคยอย่างมากนะเวลามีคนอยากไปเล่นนะบางทีมีแบบเพื่อนของเพื่อนหรือใครก็ตามที่เขามาเที่ยวอ่ะมาจากต่างรัฐมั่งหรือมาเที่ยวจากเมืองไทยบ้างอะไรก็ตามเนี่ยคือชอบพาคนไปเที่ยวอ่ะ
ค่ะ อืม
สนุกดี ก็แต่ Six Flags เนี่ยเป็นสิ่งที่เดี๋ยวพาไปส่งนะ
ไม่เล่นด้วย
แล้วก็เออแล้วเดี๋ยวตอนเย็นมารับคือเขาจะอยู่ในนั้นได้ทั้งวันนะคะมันเสียเงินค่าเข้าก็ค่อนข้างแพงแต่ว่าเล่นเครื่องเล่นอะไรก็ไม่เสียตังค์แล้วอะแล้วคนที่ชอบก็จะอยู่ได้ทั้งวันเลยก็เป็นที่เดียวที่ไม่เข้าด้วยอะ
อืม
เราอะไม่เข้าด้วยก็คือ
ไม่อินด้วยเลย
ไม่เอากลัวก็ปล่อยเขาไว้เขาขับรถไปไกลด้วยนะคะนอกเมือง
เดี๋ยวจับใส่รถไปกับบ้านนี้ไปส่งเลย
เออ นั่นแหละก็คือเห็นว่าเขาไปถ่ายในสถานที่จริงค่ะแต่เขาตั้งชื่อมันใหม่
อื
อ่า
ม
อะไรอย่างเงี้ย
ในที่สุดเหมือนสะท้อนนะว่า ครอบครัวนี้ปลอดภัยครอบครัวเราก็ปลอดภัยได้นะ
ปลอดภัย ใช่ มันก็กระทบกระทั่งกันมากบ้างน้อยบ้างต่างกันไป แต่ว่ามันก็ยังไงมันก็คือนี่ก็คือครอบครัว
ใช่
ใช่ไหมคะ
13 เมษายนวันครอบครัว ถูกไหม
โอ้ใช่ใช่เอ๊ะหรือ14
เอาล่ะช่วงนี้เป็นช่วงของครอบครัวแล้วกัน
<laughs> ไม่มั่นใจขึ้นมาซะแล้ว
ไม่มั่นใจ
เออจริงๆเราทำคลิปสงกรานต์มาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะตามจำได้ป่ะ
ใช่ แล้วก็เลยอยากให้แบบว่าฝากไว้ว่าเออหนังเรื่องนี้มันสะท้อนว่าครอบครัวยังไงก็ต้องร่วมหัวจมท้ายไปกันต่ออยู่บนความเข้าใจ
อืม
เออแล้วก็พอกลับมาบ้านเนี่ยนานๆทีเจอกันก็ให้จดจำแต่เรื่องดีๆยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าเมาจนขาดสติแล้วตีกันนะไม่ได้
ค่ะ
นี่คือ สไตล์ต่างจังหวัดเลยนะที่บอกแบบเนี้ย
อืมนี่ขอนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวนี้เห็นชอบเห็นแฮชแท็กของเด็ก เออบางทีเขาเขียนว่าครอบครัวไม่ใช่ safe zone
อืม
อืมหรือว่าคิดว่าครอบครัวไม่ใช่พื้นที่ที่เขาจะ
รู้สึกปลอดภัย
รู้สึกดีปลอดภัยแล้วก็แบบอยากโตเร็วๆจะได้ไปจากครอบครัวนี้สักทีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมฝากไว้ให้คิดว่า
อืม
ณช่วงวัยหนึ่งก็อาจจะคิดแบบนั้นได้แหละแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้ว ในความรู้สึกที่เราถูกจ้ำจี้จ้ำไชถูกกดดันให้ได้ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่บนพื้นฐานเจตนาดี
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆอะในจะว่าไปมันก็อาจจะมีนะ
มีอาจจะมีแน่นอน
มันก็ หมายถึงว่ามันก็อาจจะมีครอบครัวที่ไม่มีดีซะเลยอะ
อ่าใช
เหมือนที่เด็กเหล่านั้นคิดนั่นแหละอาจจะไม่ใช่เป็นที่วัยแต่ว่า
่
บางทีก็อาจจะมีความไม่สมบูรณ์แบบอะไรบางอย่างที่ไม่ดีจริง
ภาวนาให้เขาแข็งแรงทางจิตใจก่อนหนึ่งเลย
ๆอืม
เพราะว่าจะว่าไปคือในที่สุดถ้ามันไม่มีที่ไปกลับบ้านก็มีที่นอนนะ
อืม
ถึงนอนหลับไม่สนิทแต่มันมีที่นอนไง
ค่ะ
หรือถ้าเกิดไปนอนกับเพื่อนแล้วคงนอนไม่ได้ตลอด3 เดือน5 เดือน5 ปี
อืม อืมหรือถ้าไม่อย่างนั้นถ้าครอบครัวไม่ดีจริงๆอ่ะ ก็ถ้าเผื่อมีโอกาสสร้างครอบครัวของตัวเองอ่ะก็
ทำให้มันดี
ก็เริ่มต้นใหม่ดีๆแล้วกัน
ใช่หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดยังไม่มีโอกาสได้เป็นครอบครัวค่ะเป็นแบบว่า อ่าถ้าเกิดคุณเรียกเพื่อนของคุณว่าครอบครัว
อืม
ก็ขอให้ครอบครัวที่คุณมีเนี่ย ชูใจของคุณ
ใช่เพราะบางเคยได้ยินไหมบางทีเขาพูดว่าเพื่อนคือครอบครัวที่เราเลือกเองได้แต่ว่าครอบครัวจริงๆอะเราไม่มีสิทธิ์เลือกอะแล้วบางทีเราอาจจะแจ็คพอตไปได้ครอบครัวไม่ดีไง
อ่า
ได้คนไม่ดีอะค่ะที่ไม่ถูกใจเราอะ
อ่ะมันเลือกไม่ได้เนาะจริงๆนั่นแหละมันยืนยันว่าเลือกไม่ได้แต่ว่า
อืมอืม อันนี้เป็นความจริงที่เป็นอยู่ในสังคมจริงๆที่เราเห็นแล้วเราก็ไม่ได้โลกสวยว่าทุกคนต้องรักครอบครัวคือถ้ามันใช่ก็ใช่อ่ะก็อยากให้เป็นแบบนั้นอืม
ถ้ามันดีก็ว่าดี อืม
แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็
ขอให้จิตใจคุณแข็งแรงไว้ก่อนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ค่อยๆดูแลตัวเองอย่า เอาความโกรธชังมาเป็นสรณะตั้งอยู่ให้ปล่อยวางแล้วหาความสุขให้ตัวเองจะไปครอบครัวที่สองของคุณที่ไปหาเพื่อนไปหาคนที่คุณไว้วางใจแล้วเรียกเขาว่าครอบครัวก็ไม่ผิด
ค่ะ ค่ะใช่
หวังว่าทุก Vacation ของคุณเนี่ยไปเดินทางไปแล้วก็ ให้เจอครอบครัวที่คุณหวังไว้อย่างดีว่าจะเป็นที่อบอุ่นของคุณเสมอ
ค่ะเป็นรถทริปที่มีความสุขเนาะ
นะ ใช่
ค่ะ
และสำหรับสงกรานต์นี้นะคะขอให้มีความสุขในทุกบ้านค่ะเดินทางปลอดภัยแล้วก็ไม่ว่าจะทำบุญจะตักบาตรจะเที่ยวจะสวดมนต์จะ ดื่มสังสรรค์ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับ
ค่ะ ขอให้ใช้เวลากับ ครอบครัวหรือคนที่คุณรักอย่างเต็มที่
ในช่วง
Vacation ค่ะ
ที่คุณรอคอยมาทั้งปีวันนี้ต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ